เชียงใหม่ในมุมใหม่ๆที่ไม่ค่อยมีคนรู้แต่วันนี้เราจะพาคุณไปครับสวัสดีครับทุกคนปีใหม่เป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เราจะพาหมาไปเชียงใหม่ในมุมใหม่ๆที่ไม่ค่อยได้เห็นพร้อมกับมือถือเครื่องใหม่ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี โหอะไรก็ใหม่ไปหมดเลยสมาร์ทโฟนสำหรับสายทำคอนเทนต์ที่มีดีไซน์ใหม่สีใหม่ Phantom Black ที่แบบดำด้านนะครับคุณผู้ชมเท่มากๆและที่สำคัญก็คือเขาบอกว่ากล้องเนี่ยโหดกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับผมเลยจะลองเอามาถ่ายหมาหมาบ้าน Gluta Story กับวิวธรรมชาติของเชียงใหม่ดูจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ จุดแรกที่จะไปก็คือสวนส้มจินจูชื่อก็รู้ว่าอยู่เกาหลีแน่นอนไม่ใช่ครับที่นี่ตั้งอยู่ที่ม่อนแจ่มห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นพอมาถึงก็โทรบอกพี่เขาสักครู่เดียวครับพี่เขาก็จะขับรถมารับไปสวนส้มในทันที
เขาบอกว่าที่นี่มีความเกาวะเป็นสวนส้มที่แบบเกาๆหน่อยๆเกาหลังนี่แหละแต่ทางไปก็ไม่เกาเท่าไหร่นะครับโอ้โหโอ้โหไอ้หนิมไอ้หนิม
เกาอะไร ตอนล็อกหมา
และนี่คือการทรงตัวของกอลัมนะครับเดินทางมาเยอะแล้วทำให้เขาทรงตัวได้เก่งมากๆไม่ว่าจะทางแค่ไหนเขาก็ไม่เคยล้มเลยโอ้ล่ำล่ำเจ็บไหมลูกเอออยู่ท่านี้ดีกว่าอยู่ท่านี้ดีกว่า
ไม่แนะนำให้ขับขึ้นมาเองอ่ะ
ใช่ว่าทางมันแคบมากแล้วก็มันขรุขระนะครับและในที่สุดเราก็ถึงสวนส้มจินจู The Orange
สวนส้มจินจูเป็นสวนส้มสายน้ำผึ้งตั้งอยู่บนยอดเขาม่อนแจ่มเก็บค่าเข้าเพียงคนละห้าสิบบาทเท่านั้นหมาไม่นับนะเมื่อเข้ามาก็จะมีส้มให้ชิมฟรีที่ทางเข้าครับแล้วก็แถมตะกร้ากรรไกรให้เราได้ไปเก็บส้มสายน้ำผึ้งสดๆจากต้นรสชาติเนี่ยหวานเจี๊ยบอมเปรี้ยวนิดๆอร่อยมากครับอ๋อตอนเราไปไม่ได้เก็บค่าเข้าหมานะครับแต่ก็อย่าลืมดูแลหมาให้อยู่ในสายจูงไม่ให้ไปรบกวนใครด้วยนะครับที่นี่มี prop น่ารักน่ารักและจัดมุมไว้หลายมุมให้เราได้ถ่ายรูปให้ feel ภาพเนี่ยออกมาดูเกาหลีสุดๆเลยครับวันนี้ผมเลยจะลองถ่ายกลูต้ากอลัมสนิมในสวนส้มกันด้วย Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี ที่ถ่ายรูปสวยคุณภาพสูงครบทุกสีสันเพราะว่ามีเซ็นเซอร์กล้องที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาจึงเก็บเฉดสีได้มากถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านสีทำให้เก็บระยะแสงสีได้กว้างมากกว่าทุกรุ่นที่เคยมีมาเลยครับเลยทำให้เราเนี่ยได้เนื้อไฟล์ภาพที่คมชัดสวยสดแบบนี้ครับ
วันนี้เราจะเก็บส้มสายน้ำผึ้งกันนะครับซึ่งอันนี้เราต้องถามผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บวัตถุดิบนะครับผม แซวนี่ระดับเซียน
เซียนจริงเหรอพี่
เซียนกินไม่เซียนเก็บ
นี่ต้นเนี้ยลูกสวยพี่ออส
ทำไหม ก็เลือกจากเซนส์ของตัวเองนะครับก็พอมันเป็นส้มเราก็ต้องสีส้มใช่ไหมง่ายๆเลย ส่วนล่ำก็หาหญ้ากินกับกูต้านะครับใต้ต้นไม้
พ่อบอกว่าเราอย่าหยิบลูกนิ่มๆอ่ะลูกนิ่มๆคือมันจะเสียแล้ว
อ๋อ
อันเนี้ยเนี่ยลูกเนี้ยหวาน ลูกอื่นก็หวาน
ทำท่าตัดทำท่าตัดดิ นี่มา เอาบอ เฮ้ยเฮ้ยชุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบเอาดิเร็วกิน เอาเร็ว
ไม่เอาพ่อ
ยัดยัดเข้าปากพี่หนิม
หนีไปไหน
พี่หนิมบอกว่าแบบอยากให้มุมนี้มันแบบเกาหลี ขอเพลงเกาหลีหน่อย ตอนนี้มาแล้ว อุ้ยหนักไม่ได้ เฮ้ยชอบเฉย ชอบเฉยเลย โอ้โหคือนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนมันมองเห็นวิวแบบภูเขารอบๆเห็นสวนผักไกลๆเห็นบ้านตรงนู้นตรงนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ระดับยอดต้นไม้แล้วนะครับและนี่คือทีม ยกหมาของเรานะฮะ
อันนี้มันลงท่าไหนวะน่ะ
เขาแข็งแรงมากเพราะเขาอุ้มมันมาตั้งแต่เด็ก วันนี้เราได้ส้มมาสองถุงด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านตอนนี้ต้องเอาหมาขึ้นมาเร็วการเดินแคทวอล์กของกอลัมอ่า สนิมจะทำได้หรือไม่ สนิมจะทำได้หรือไม่เลย ตรงนี้ นี่เลย ฟัง ต้องบันได เออ ค่อยๆลูก เออค่อยๆเดินเออโอ้ย เก่งมากเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันครับผม
จุดต่อมากลายเป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่ไปแล้วนั่นก็คือสวนดอกไม้ I Love Flower Farm ที่หลายคนคงรู้จักกันดี แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าเขาให้หมาเข้านะครับคุณผู้ชม I Love Flower Farm เป็นทุ่งดอกไม้ที่พวกเราฝันให้มีในเมืองไทยมานานแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆที่เชียงใหม่นี่เอง ซึ่งสวยมากขนาดเราไม่ได้มาช่วงที่ดอกไม้เต็มๆสวนแล้วนะ ก็ยังถ่ายรูปได้สนุกเพราะมีดอกไม้หลากหลายสีสัน ไม่ว่าจะเป็นดอกซีโลเซียที่ให้สีแดงหรือชมพูสดใส หรือดอกมาการ์เร็ตสีม่วงฟูๆแน่นๆ เหมือนตัวก็ล่ำเอง แฮ่ส่วนสนิมก็กำลังตื่นเต้นกับหญ้าวัชพืช โอ้ย เขาให้มาดูดอกไม้
ยังไงลูก อยากโดด อยาก insert ด้วยเหรอ เอาสวยๆอย่างนั้นเลยเหรอ โอเคไป ถ้างั้นกล้อง standby รอนี้มา
และสิ่งที่ทำให้ผมกรี๊ดเลยก็คือ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี มี RAW ไฟล์ สิบสอง บิตครับคุณผู้ชม ซึ่งทำให้เราเนี่ยเก็บแสงได้ครอบคลุมมากขึ้น อธิบายไปก็ยากเปล่าๆ เล่าไปด้วยภาพนี้เลยครับว่าเจ้า RAW ไฟล์ สิบสอง บิตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็คือเนี่ยผมถ่ายย้อนแสงไปแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้ภาพมามืดๆแบบนี้ แต่เราก็สามารถเอาภาพมาดึงจนหน้าสว่างได้แบบนี้เลยครับ บอกแล้วว่าโหดจัดไหนลองซูมดูจมูกกูต้าชัดๆซิว่าเนื้อไฟล์ดีขนาดไหน เออนี่จมูกหรือลายแทงสมบัติ
คือต่อให้ทุ่งดอกไม้สวยขนาดไหนหวานขนาดไหนหน้าหนิมก็อยู่เงี้ย
ปกติแล้วที่นี่ต้องจองล่วงหน้าก่อนนะครับ แต่จริงๆในละแวกนี้ก็มีสวนดอกไม้จากชาวบ้านอีกเพียบเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านสวนดอกไม้เลยทีเดียว ถึงเขาจะไม่สนใจ แต่เราเป็นป่าสนนะเธอ เฮ้อ เลอะเทอะ ที่นี่คือสวนสนแม่แตง เป็นป่าสนคาริเบียขนาด ยี่สิบเจ็ด ไร่ ที่ปลูกไว้โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการป่าไม้ กรมป่าไม้ ซึ่งปลูกไว้เป็นระเบียบสวยงาม และเปิดโอกาสให้คนทั่วไปเข้ามาถ่ายรูปเล่นกัน เลยมีบ่าวสาวมาถ่ายพรีเวดดิ้งบ่อยๆ เพราะให้ภาพออกมาเสมือนอยู่เกาะฮานามิ นามิพ่อ นี่ก็เล่นไปเรื่อยเลย Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี ยังถ่ายวิดีโอสีสวยคมชัดแบบ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม เอช ดี อาร์ เท็น พลัส จึงเก็บเฉดสีกว้าง พร้อมรายละเอียดแสงสีที่มากกว่า ก็คือเราเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอคอนเทนต์ด้วยเครื่องนี้เครื่องเดียวได้แล้วนะครับ แถมถ่ายย้อนแสงหน้าก็ยังสว่างเหมาะกับชาวครีเอเตอร์อย่างพวกเราอย่างยิ่งครับ พ่อตกลงหนิมเป็นครีเอเตอร์แล้วใช่ไหม ก็ชอบสร้างเรื่องไม่ใช่เหรอ ใช่ เออ งั้นใช่ก็ได้ เย่ส่วนนี้คือ Director's View ไอ้ยา อันนี้ถูกใจครีเอเตอร์อย่างผมมาก เพราะว่ามันทำให้เราได้เห็นมุมมองก่อนถ่ายว่าเลนส์ตัวไหนดีที่สุดในมุมนั้นครับ
ชีต้าเห็นวัวตัวสีขาวน้ำตาลเขาเลยหมอบลงอีกเสือชีต้าเสือชีต้ากระโดดไล่ <laughs> ในขณะนี้เสือชีต้าเขาก็ได้เห็นศัตรูเขาได้ก้มหมอบลงแล้วก็ส่ายหัวนิดหน่อยดิ๊ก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 และผมเองที่เป็นนายพรานจะเข้าไปล่าเสือชีต้า นี่ก็คือเบื้องหลังการถ่ายรูปหมานะครับไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่ากว่าหมาจะนิ่งกว่าหมาจะรออะไรนะครับเขาต้องผ่านการฝึกมานี่ยังไม่ล่วงเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองถ่ายสนิมคือต้องบอกแบบนี้ครับสนิมเนี่ยไม่เคยฝึกให้ถ่ายรูปมาก่อนมาถ่ายรูปมาสนิมนั่งดีๆการเป็นนางแบบที่ดีต้องห้ามนั่งขาแบะนะคะเข้าใจไหมวางของก่อนอ่าเออนี่เรานั่งอย่างนี้โอเคอย่างนี้ถือว่าผ่านนะคะต่อไปเอาลูกสนวางบนหัวนะคะ อย่ากัดที่เขาให้ turn หัวเอา turn หัว นิมอย่าเพิ่งกินนี่มันกินไม่ได้ โอ้ยนิ้ว อ่านี่เดี๋ยวนิมทำให้ดูนะเตรียมนะสามสองสามอม ชึบ เอาคายทิ้งอีก ยังไม่ทันถ่ายมันคายทิ้งก่อนไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปฮาดูบีนะครับเพื่อจะมองย้อนกลับมาดูภูเขาเชียงดาวในระยะไกลนะครับผม
เฮ้ยหนิมชอบหนิมชอบหนิมชอบอ๋อหนูหนิม
ทุกคนครับคืออย่างที่เขาบอกกันว่าข้างทางมักจะเซอร์ไพรส์เราเสมอนะครับนั่นก็คือเราเจอดงดอกพญาเสือโคร่งซึ่งแบบสวยจนเหมือนดอกซากุระนะครับก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายรูปเล่นกันนะครับแต่ขออนุญาตเอาหมาเก็บไปข้างในนะครับเพราะว่าเผื่อตรงนี้เขาเป็นเป็นพื้นที่อนุรักษ์อะไรของเขา Galaxy s ยี่สิบเอ็ด ของเราเนี่ยเป็นเลนส์ optical หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้โหมด tele จะถ่ายดอกไม้นะครับใกล้ๆนะครับก็คือเลนส์ tele สามารถใช้งานจริงได้แล้วครับคมกริบ มันไม่ได้เป็นการ crop แบบดิจิตอลอีกต่อไปนะครับ
มันเอียง
คือตอนนี้นะครับทางคดโค้งมากสนิมเกิดอาการเวียนหัวก็เลยใช้วิธีการนั่งหันหลัง ซึ่งผลลัพธ์ก็คือเมากว่าเดิมนะ
แล้วถ้าคุณเป็นอีกคนที่ชอบมองเขาไกลๆแบบผม เพราะว่ามันทั้งสวยเต็มตาเต็มใจ ขอเชิญคุณพบกับฮาดูบิ จุดชมวิวภูเขาเชียงดาวที่ไม่ค่อยมีคนรู้ แต่วันนี้เราจะพาคุณไปครับ คุณผู้ชมครับ หลายคนคงรู้จักดอยหลวงเชียงดาวกันมามากแล้ว เพราะเชียงดาวเป็นภูเขาที่สวยที่สุดลูกหนึ่ง บางคนเคยไปที่ยอดเขา บางคนเคยไปเดินป่าที่นั่น หรือบางคนอาจจะเคยกางเต็นท์ที่ตีนเขาแถวนั้น แต่วันนี้เราจะเลยเขาเชียงดาวไป เพื่อมองกลับมาครับ ไอ้ยะคำนี้ดี ซึ่งก็เข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึง unseen ก็เพราะว่ามันไกลมาก โค้งมาก แต่ระหว่างทางก็เย็นแล้วก็สวยมากเช่นกันครับ ผมเนี่ยเปิดกระจกรถแล้วหมาก็โผล่หน้ากันไปแบบ โอ้ยฟิน สูดออกซิเจนกันไป พอไปถึงก็ต้องโทรบอกชาวบ้านที่นั่นครับ ชาวบ้านก็จะมีรถมารับอีกแล้ว เป็น โฟร์ wheel drive เลยครับรอบนี้ แล้วเราก็ได้มาถึงฮาดูบิ ซึ่งถึงแม้ว่าวันนี้ฟ้าจะไม่เปิดให้ได้เห็นยอดเขาเชียงดาว แต่อากาศตรงนี้ก็เย็นจนหนาว และภูเขาก็เรียงรายสลับสับหว่างกัน สวยจนเหมือนภาพวาดเลยครับคุณผู้ชม กูต้ากอลัมสนิมก็ทอดสายตาออกไปไกลๆ เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ กรูต้าอาจจะกำลังคิดว่าธรรมชาติสวยงามกว่าที่เราคาดไว้เสมอ กอลัมอาจจะกำลังคิดว่าในป่านี้จะมีอะไรให้เรากินบ้างวะ สนิมอาจกำลังคิดว่าถ้าตูโดดลงไปนี่จะเป็นไงบ้างวะเย้ย
เย้ย ลางๆไกลๆนู้นตรงตรงนู้นนะครับจะเป็นภูเขาเชียงดาว คือ เรามองไม่เห็นครับคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับเนี่ยภูเขามันซ้อนกันแบบนี้ก็ก็สวยมากๆแล้วนะ แล้วก็ลมที่นี่ก็ค่อนข้างเย็นครับ แต่ว่าใครอยากมาตามเรานะครับ ก็ติดต่อมาที่ Facebook ด้านล่างนี้ได้นะครับผมมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลอาจจะต้องให้ชาวบ้านพามานะครับผม
แล้วเราก็ขอดูภาพที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าจะขอกลับมาเยือนที่นี่อีกสักครั้งในวันที่ฟ้าเปิด เพราะอยากจะบันทึกภาพนี้เอาไว้ด้วยมือถือของเราเองด้วยครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเชียงใหม่ในมุมใหม่ๆกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี สมาร์ทโฟนสำหรับสายทำคอนเทนต์ที่เครื่องนี้เครื่องเดียวก็เป็นครีเอเตอร์อย่างพวกเราได้สบายๆ สำหรับวันนี้มหึหมาขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ หนึ่งทุ่มไม่ค่อยตรง สวัสดีครับ